การขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในปีงบประมาณ 2564 กรมส่งเสริมการเกษตรให้ความสำคัญกับงานนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการช่วยเหลือดูแลและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ควบคู่กับการเสริมสร้างความเข้มแข็งขององค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และ Young Smart Farmer โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมการรวมกลุ่ม และเสริมสร้างความเข้มแข็งของกลุ่ม ให้มีการพัฒนาศักยภาพ เป็นผู้ประกอบการที่เข้มแข็ง สามารถประกอบกิจการได้อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งประสานและบริหารจัดการ เพื่อให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ขึ้นทะเบียนไว้ ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งมุ่งเน้นการส่งเสริมการผลิตเพื่อการบริโภคในครัวเรือน สร้างความมั่นคงด้านอาหารในระดับครัวเรือนและชุมชน นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นการส่งเสริมและพัฒนา Young Smart Farmer ให้เป็นผู้นำด้านการเกษตรของชุมชน ขับเคลื่อนภาคเกษตรเข้าสู่การเกษตรสมัยใหม่ อีกทั้งมุ่งเน้นการสร้างแรงจูงใจให้คนรุ่นใหม่เข้าสู่ภาคการเกษตรมากขึ้น ส่งเสริมการสร้างทายาทเกษตรกรเพื่อสืบทอดอาชีพการเกษตร รวมทั้งพัฒนา Young Smart Farmer ให้เป็นต้นแบบถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้อื่นได้ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอุทัยธานี จึงได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวทางการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในปีงบประมาณ 2564 ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ส่งเสริมให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาหมู่ที่ 1 บ้านเกาะลูกมอน ตำบลน้ำซึม ซึ่งรวมกลุ่มการแปรรูปอาหารประเภทน้ำพริก และผลิตภัณฑ์จากเนื้อปลา ได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน ชื่อวิสาหกิจชุมชนกลุ่มน้ำพริกบ้านเกาะลูกมอน โดยการนำของป้าสะอาดขวัญพงดี มีสมาชิกทั้งหมด 7 ราย และได้ดำเนินการให้คำแนะนำในด้านการบริหารจัดการกลุ่ม จัดให้กลุ่มได้มีการประเมินศักยภาพ เพื่อค้นหาจุดแข็ง จุดอ่อนในการดำเนินงาน และนำผลการวิเคราะห์มาวางแผนเพื่อจัดทำแผนพัฒนากลุ่มต่อไป ปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มน้ำพริกบ้านเกาะลูกมอญ ได้รับการส่งเสริมพัฒนาองค์ความรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานประมงอำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ และมีผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดได้หลายชนิด เช่น น้ำพริกปลาแรด ปลาหยอง เนื้อปลาแรดปรุงรส และแหนมปลา จุดเด่นของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มน้ำพริกบ้านเกาะลูกมอญ คือสมาชิกกลุ่มเป็นผู้เลี้ยงปลาแรดในกระชังในแม่น้ำสะแกกรัง ซึ่งได้รับการรับรองเป็นสินค้า GI ซึ่งจะเป็นแนวทางในการพัฒนาเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ต่อไปได้ จึงนับได้ว่าการรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชน จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนาต่อยอดต่อไป
วิสาหกิจชุมชนบ้านตานาด
กิจกรรมที่ 2 ส่งเสริมให้วิสาหกิจชุมชนบ้านตะนาด หมู่ที่ 3 ตำบลเนินแจง ซึ่งเดิมเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร มีกิจกรรมการผลิตน้ำพริกแกง และน้ำพริกพร้อมบริโภคอื่น ๆ มีความสามารถการบริหารจัดการอยู่ในระดับปานกลาง ให้ได้รับการพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาสินค้าเกษตรแปรรูป และพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ให้สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนด้านการแปรรูปสินค้าเกษตรขั้นต้น โดยได้รับสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานเกษตรจังหวัดอุทัยธานี หลังการดำเนินงานโครงการ กลุ่มได้รับการพัฒนาสนับสนุนบรรจุภัณฑ์สำหรับบรรจุน้ำพริก จัดทำฉลากสินค้าเพื่อบอกรายละเอียดของสินค้าและช่องทางการติดต่อสำหรับลูกค้าที่สนใจ นอกจากนี้กลุ่มยังได้ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ได้แก่ผลิตไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดทางมะพร้าว โดยใช้แรงงานสมาชิกภายในกลุ่ม และแบ่งปันผลกำไรให้สมาชิกอย่างเหมาะสม รวมทั้งได้ขอรับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือมผช.ในนามสินค้าวิสาหกิจชุมชนอีกด้วย สำนักงานเกษตรอำเภอเมือง ได้ส่งเสริมให้กลุ่มนำผลิตภัณฑ์เข้าร่วมจำหน่ายในตลาดเกษตรกร ซึ่งผลิตภัณฑ์เป็นที่นิยมของลูกค้า และขยายช่องทางการจำหน่าย โดยการขายผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งเป็นการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดี
บรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นถุงพลาสติกอะค่ะ แต่ทีเนี้ย ได้แพ็กเกจค่ะ เป็นบรรจุภัณฑ์ ซึ่งเกษตรนะคะสำนักงานเกษตรจังหวัด แล้วก็สำนักงานเกษตรอำเภอเมือง ได้นำ เป็นบรรจุภัณฑ์ชนิดใหม่ ซึ่งเป็นกล่องอะค่ะ เป็นกล่องนำมาให้เราใช้ ซึ่งมีประโยชน์มากเลยอะค่ะ ได้พัฒนาเป็นบรรจุภัณฑ์ซึ่งมีมาตรฐานขึ้น ซึ่งมีประโยชน์มากค่ะ
กิจกรรมที่ 3 ส่งเสริมให้วิสาหกิจชุมชนบ้านสวนลูกแชมป์ หมู่ที่ 1 ตำบลหนองแก จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อปี 2555 โดยมีนางธิรักษ์ โต๊ะทอง หรือป้าเล็ก เป็นประธานกลุ่ม มีสมาชิกเริ่มก่อตั้งจำนวน 7 ราย รวมกลุ่มการผลิตน้ำพริกต่างๆ ในปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่ม รวมทั้งหมด 29 ราย จุดเด่นของวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนลูกแชมป์ คือการที่ประธานและสมาชิกมีความตั้งใจมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน เคยได้รับรางวัลวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดในปี 2559 และรางวัลชมเชยระดับเขตในปีเดียวกัน สมาชิกมีความสนใจใฝ่เรียนรู้ ให้ความร่วมมือกับทุกๆหน่วยงาน เช่น กิจกรรมการนำผลิตภัณฑ์ออกบูธจำหน่าย ร่วมกับหน่วยงานราชการอยู่เป็นประจำ จึงทำให้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาคีต่างๆ อย่างต่อเนื่อง สินค้าเด่นของวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนลูกแชมป์ ได้แก่น้ำพริกปลาร้าทรงเครื่อง ซึ่งผลิตจากปลาแรดลุ่มน้ำสะแกกรัง นำมาผลิตปรุงรสผ่านกรรมวิธีที่สะอาดอร่อย เป็นที่นิยมของลูกค้าทั้งภายในจังหวัดและลูกค้าต่างจังหวัดที่สั่งซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์ ภายใต้เพจเฟซบุ๊กปลาร้าทรงเครื่องบ้านสวนลูกแชมป์ ปัจจุบันน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องบ้านสวนลูกแชมป์ได้รับการรับรองมาตรฐานอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งผลให้ได้รับคัดเลือกให้นำสินค้าร่วมจำหน่ายในเว็บไซต์ตลาดเกษตรกรออนไลน์ของกรมส่งเสริมการเกษตรด้วย สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจึงคัดเลือกให้วิสาหกิจชุมชนบ้านสวนลูกแชมป์เป็นวิสาหกิจชุมชนต้นแบบของอำเภอ และส่งเสริมประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่สนใจได้เข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนลูกแชมป์จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ครบวงจร ทั้งในด้านการบริหารจัดการ การแปรรูปอาหาร การพัฒนากระบวนการผลิต เพื่อให้ได้การรับรองมาตรฐาน เทคนิคการขายสินค้าผ่านระบบออนไลน์ รวมไปถึงกิจกรรมการเกษตรอื่นๆ เช่น โคกหนองนา และการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ นอกจากนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเมือง ยังได้สนับสนุนให้ ชลิตา วิจิตรสุข ซึ่งเป็นทายาทของวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนลูกแชมป์ สมัครเป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดอุทัยธานีด้วย ชลิตาเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ได้พยายามนำความรู้ที่ได้รับจากการเข้าร่วมเป็น Young Smart Farmer และการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง นำมาพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ ให้ดูทันสมัย เป็นไปตามมาตรฐาน และเพิ่มช่องทางการขายในตลาดออนไลน์ มียอดขายเป็นที่น่าพอใจ ชลิตายังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชน สำนักงานพาณิชย์จังหวัด สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด และสถาบันการศึกษาต่างๆ ส่งเสริมให้เข้ารับการอบรม และแข่งขันฝึกทักษะต่างๆ อยู่เสมอ ซึ่งส่งผลให้สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาต่อยอดงานของวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนลูกแชมป์ได้เป็นอย่างดี เมื่อช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนที่ผ่านมา ชลิตาได้นำผลิตภัณฑ์ปลาร้าทรงเครื่อง เข้าร่วมกิจกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่นด้วยการฉายรังสีอาหาร กับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ภายใต้โครงการ Product Champion โดยมีเกณฑ์การพิจารณาที่สำคัญคือ เป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์ชุมชน และสามารถใช้รังสีในการยกระดับคุณภาพหรือมูลค่า เพื่อต่อยอดเชิงพาณิชย์ และได้รับรางวัลชนะเลิศ ผลิตภัณฑ์ได้รับการวิจัยพัฒนายืดอายุการเก็บรักษาได้ถึง 1 ปี ซึ่งเป็นแนวทางที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อการส่งออกต่อไป กิจกรรมที่ 5 ส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนายุวเกษตรกร ในปี 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองได้ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดอุทัยธานี ดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพกลุ่มยุวเกษตรกร โดยดำเนินการในโรงเรียนวัดอุโบสถาราม ตำบลสะแกกรัง มีเป้าหมายคือนักเรียนจำนวน 13 ราย ทั้งนี้ได้ดำเนินการอบรมให้ความรู้แก่ยุวเกษตรกร ให้มีความรู้และทักษะด้านการเกษตร ปลูกฝังให้เห็นความสำคัญของอาชีพเกษตรกร เพื่อสร้างทายาทเกษตรกรจากรุ่นสู่รุ่น ให้สามารถสืบทอดอาชีพการเกษตร และสนับสนุนลูกหลานเกษตรกรให้กลับมาทำการเกษตรมากขึ้น กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนวัดอุโบสถาราม ยังได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา จังหวัดอุทัยธานี ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ ประกอบการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ เช่น เมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว วัสดุอุปกรณ์ทำโรงเรือนเห็ดนางฟ้า พร้อมก้อนเชื้อเห็ด เครื่องมือในการทำการเกษตรต่างๆ เพื่อให้ยุวเกษตรกรได้ฝึกทักษะด้านการเกษตร และนำผลผลิตที่ได้เป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนต่อไป สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอุทัยธานี ได้ประสานกับกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุทัยธานี ติดตามให้คำแนะนำทางด้านวิชาการที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากคณะครูที่ปรึกษาเป็นอย่างดียิ่ง จึงนับได้ว่าการพัฒนายุวเกษตรกร เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการพัฒนาที่มีความสำคัญที่มีส่วนช่วยให้อาชีพเกษตรกรยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยต่อไปอย่างมีศักยภาพและยั่งยืน ดังนั้นการพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม จะนำไปสู่การอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน จึงถือเป็นพื้นฐานแห่งการพัฒนาทั้งปวง